จูนได้เพราะว่าคลิปของอาจารย์เลยครับคาบูตัวนี้
อืม เมื่อคืนมานอนที่นี่ใช่ไหม
ครับเมื่อคืนมานอนที่นี่ครับ
อ่า
เสียเวลาแค่ครึ่งวันครับอาจารย์
ดูคลิปต่างๆที่ผมทำออกไปเนี่ย
ครับ
ได้มีความรู้บ้างไหม ใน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 
ก็
YouTube
รอบแรกที่คาบูตัวนี้มาใหม่ๆเนี่ย
อืม
ผมได้ความรู้จากอาจารย์ตอนที่ยังไม่ติดแอร์เนี่ย จูนได้เพราะว่าคลิปของอาจารย์เลยครับคาบูตัวนี้
อืม จูนได้
จูนตามแล้วก็ไม่มีปัญหาเลยครับ
อืม
แต่พอเริ่มทำแอร์ติดตั้งใหม่เนี่ยถึงเริ่มมีปัญหาครับ
คือไฟกั้มแอร์มันเสีย
ครับ
แอร์มันเสียหรือเปล่าไม่เสียมั้ง เอาไว้กั้มแอร์เก่าก็คือเสียบสายผิด
ครับ
แล้วก็ไปใส่
น่าจะเป็นที่ระบบสายครับ
คือหนึ่งสายแตกสองเสียบผิดสามกระเปาะใส่กลับข้าง
ครับ
ทีนี้เขาโปโลลมไม่ได้มันก็เลยค้าง
ครับ
มันมันเป็นแค่ตรงนั้นเอง อ้าวทีนี้ ในเมื่อจบเสร็จเรียบร้อยทดสอบเองเรียบร้อย
ครับ
อยากฝากอะไรถึงเจ้าของรถที่ใช้กระบู
สำหรับท่านที่ใช้คาบูอยู่นะครับ ถ้าเผื่อท่านใช้อยู่แล้วรถมีอาการไม่ดีเนี่ยท่านอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจว่าคาบูเนี่ยต้องรีบซื้อใหม่ถึงจะดี ให้แนะนำว่าลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนว่า <coughs> คาบูตัวนี้ มันยังสภาพใช้ได้ดีอยู่ไหมเพราะว่ามันอาจจะเป็นเกี่ยวกับชิ้นส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ให้ท่านอยากช่วยพิจารณาสอบถามกับผู้เชี่ยวชาญก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ